สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้กับพาพี่น้องเฮามาดักหนูคือเก่าละครับ มื้อนี้หมายของเฮาเนี่ยเป็นป่าอ้อยครับแต่ว่าอีกฝั่งนึงนั่นฝั่งทางนั้นมันจะเป็นคลองน้ำครับเป็นมีหญ้าขนมีหยังละเป็นตามีหนูอยู่ครับไปเลาะเบิ่งมาบางหันละครับ กลับมาเบิ่งอาวุธของเฮาเลยครับสำหรับมื้อนี้เนาะนี่แหละครับ มื้อนี้เฮาก็มาพร้อมกับกับดักโมดิฟายละครับเนี่ยเป็นกับดักโมดิฟายสไตล์ลูกจ้างอิสระเนาะครับเนาะนี่ละ ท่านใดที่สนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้ครับหรือว่าช่องทางติดต่อเขาก็อยู่ใต้คลิปนี่แหละครับ มื้อนี้เขาจะใส่เป็นเหยื่อพลังบวกแน่คือเอาข้าวโพดอยู่ทั้งใต้เอาขี้ไต้อยู่ทั้งเทิงบางหลังเขาก็สิใส่แต่ขี้ไต้ครับเพราะว่าถ้าเป็นหนูใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นแต่ขี้ไต้อย่างเดียวนะครับเนาะแต่ว่าสิ่งที่ขาดบ่ได้นั่นเขาก็ไดิฉีดด้วยหัวเชื้อครับเนี่ย หัวเชื้อดักหนู 6G เนาะครับเนาะ ไปเลยครับไปรุ่นน้ำกันเลยบ่เนี่ยไปเบิ้งไม้น้ำกันว่าสิเข้าไม้แบบใดว่าสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะไปเลยครับ มาเบิ้งไม้เลยครับอันนี้ ไม้ของเขา เป็นป่าอ้อย กับป่าอ้อยต้องบุกเขาใส่ในแน่จักหน่อยนะครับ หนูกับบ่ทันมีทางดอกนะครับเขาก็เห็นห้อยกัดห้อยกัดแล้วก็ห้อยเนี่ยแหละครับห้อยเสียเนาะ เขาก็สิดักไว้ประมาณนี้แหละครับ หลังแรกเขาก็สิวางไว้นี่เลยนะครับเนาะ แล่นผ่านไปผ่านมาหนาจะแล่นผ่านเนี่ยครับเป็นโล่งๆแบบนี้ก็ใส่ไปเลย บ่ค่อยมีอันทางดอกครับ หลังแรกก็เป็นเหยื่อขี้ไต้เลยครับหลังแรก หลังแรกเขานะครับเรียบร้อยไปหลังแรกครับ นะสวยงาม ครับซองเข้ามาก็เป็นทำๆอย่างนี้แหละเขาก็ที่วางไว้นี่แหละเลยนะครับเนาะนี่แหละวางไว้ประมาณนี้แหละครับ หลังนี้เขาใส่เป็นเหยื่อพลังบวกครับข้าวโพดอยู่ทั้งใต้ขี้ไต้อยู่ทั้งเทิงครับ วางไว้ทางไหนนี่นะครับเป็นโค้งๆที่ละ มัดไว้ ครับเรียบร้อยไปอีกหลังนึงแล้ว เบิ้งครับให้เบิ้งอีหยังเนี่ย เบิ้ง ปู๊พอครับเบิ้ง โอ้แต่ละพวงเนี่ย ว่าเราเป็นอย่างคือคันๆสันเด้เนี่ยย่างสากหมาพอครับเบิ้ง คัน โอ้ถือหมักตำเนี้ย คันบ่คันเลยสิบ่ฮู้ <laughs> บ่ได้เบิ้งครับคล้ายแต่หมุนหาไอ้ทางหนูหลาย ครับ นี่ล่ะ นี่แหละเนาะเขาก็สิใส่ไว้นี่แหละครับ หลังนี้เขาก็สิใส่เป็นข้าวโพดอย่างเดียวนะครับนี่แหละเขาก็สิวางไว้นี่แหละครับ หลังนี้ใส่ข้าวโพดอย่างเดียวครับ บ่ว่าเขาสิใส่ข้าวโพดอย่างเดียวหรือว่าเขาสิใส่ เหยื่อพลังบวกหรือว่าสิใส่ขี้ไต้เขาก็ต้องฉีดด้วยหัวเชื้อ 6G คือเก่าล่ะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะ ครับเรียบร้อยแล้ว กสิดักให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเท่านี้แหละครับ พุ่นละหมายของเขาโอ้แดดส่องครับ พุ่นละ จังใดก็ล้อรุ่นตอนยามเนาะครับเนาะบัดเนี่ย ไปแล้วครับรุ่นกัน ค่ำๆพุ่นละจัก3 ทุ่มช่วงนี้ ได้เวลามายามกลับเขาแล้วครับ มาเบิ่งเลยบัดเนี่ยว่าเขาสิมีความหมานบ่มื้อนี้ หลังนี้ก็อยู่ซื่อๆอยู่ครับยังบ่ถึกอยู่ เดือนมันหงาย เบิ่งครับเบิ่ง <laughs> ไปครับรุ่นหลังต่อไป หลังนี้ก็อยู่ซื่อๆอยู่ครับยังบ่ถึกไป รุ่นหลังต่อไป เบิ่งอีกหลังนึงครับ กลับลั่นล่ะครับบัดเนี่ยมารุ่นมารุ่น หนูยังเนี่ย หนูท้องขาวครับเต็มแรกของเขาสำหรับค่ำคืนนี้เป็นหนูท้องขาวครับ ครับวางไว้หมองเก้านี่แหละ นี่แหละครับ แต้มแรกแหกมานสำหรับค่ำคืนนี้ครับหนูต้องขาวตัวงามๆอยู่ เบื้องหลังนี่ครับ ลันอีกแล้วครับหลังนี้ก็ได้ หนูยังอะไรเนี่ย หนูพุกน้อยครับเนี่ย เก้านี่แหละเนาะครับเนาะ ครับ หมานๆอยู่ เต็มงามๆรุ่นเดียวกันเลยครับ หนูทองขาวกับรุ่นนี้แหละ หลังนี้มีแต้มอีกแล้วครับ แต้มงามๆครับ มาเบิ่งผลงานเลยครับสำหรับค่ำคืนนี้การยามหนูของเขานี่ครับแต้มแรกเป็นหนูทองขาวใส่งามๆอยู่ครับตัวที่สองตัวที่สาม มื้อนี้มีความหมานมาฝากพี่น้องสามแต้มซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ โอ้มื้อนี้หนูห่างคักครับ บ่ค่อยมีทางเขาก็ดักๆไปก็ผลงานก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ จังไดก็มาลุ้นกันอีกรอบเช้าเนาะครับเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม กลับมาพบพ้อกันยามมื้อเช้าครับมาเบิ่งกลับเฮาเลยครับบัดนี้ว่าเฮาสิหมานบ่หมานครับมาลุ้นกันเลย เบิ่งหลังแรกของเฮา หลังนี้ก็ที่รีวิวให้พี่น้องเบิ่งล่ะครับ คือ บ่ลันครับอยู่คือเก่าอยู่ หลังแรกบ่ลัน นะครับ หลังที่พ่อบอกตำแยเบิ่งบอกตำแย ว่าโอ้ย ตาสะอ่อนแท้ ตอนอื่นคือบ่งามเพียงสิ นี่เป็นปลามันขางปลาอ้อยครับ เอาสิ เข้าไปในนี่แหละแต่ว่าตอนนี้มาเบิ่งหลังนี่ก่อน หมองละหลังสองหลัง ลั่นล่ะครับ แต้มมีแต้ม แต้มแรกสำหรับเส้านี่ครับมึง รุ่นไส้กระดูกกรอบละครับ ผลละครับวันไหนเขาก็ที่เข้าไปทางไหนป่าอ้อยผุนเนาะครับเนาะ เข้ามาในป่าอ้อยแล้ว มาลุ้นกันครับว่าสิมี คมหมานบ่ในป่าอ้อยเนี่ย บ่มาครับ มิดจิรีเลย บ่ได้การ นี่นะ ลั่นอีกแล้วครับ มีแต้ม <laughs> เบิ้งแต้มครับเบิ้ง แต้มนี่งามแน่อยู่ครับเนี่ย ใส่งามๆอยู่ เสร็จละ หลังนี้ก็ลั่นอีก เบิ่ง ใส่ไหมกระดูกกรอบครับกรอบกรอบ บอลันครับหลัง คาดว่าสิเป็นหนูครัวกับเป็นหนูครัวอีหลีตัวนี้ <laughs> อยู่คือเก่าครับหลังนี้ก็ได้ ตัวใหญ่ๆไปใส่หมดล่ะ 2-3 ตัวหรอนี่แต่ รุ่นกระดูกกรอบกรอบ เสียนตอกหลาย เพิ่นมาสั่นตอกกันแม่นน่ะ ลั่นอีกแล้วครับหลังเนี่ย รุ่นเดียวกันอีกแล้ว ครับมาแล้ว เอามาแน่เอามาแน่ รุ่นกระดูกกรอบๆครับ อันนี้ก็นำอีกแล้วครับ รุ่นเดียวกันอีกแล้ว เอ้ย พ่อแม่ไปใส่น้อหลาย รุ่นกระดูกกรอบๆคือเก่าละ หนูตัวใหญ่สงสัยเซ็ตตอกอีหลีครับ ตอกเพิ่นมานำไป เบิ่งตัวหนูรุ่นเดียวกันอีกแล้วครับ <laughs> มื้อนี้ นี่แหละครับรุ่นกระดูกกรอบๆของเขา มีแต่รุ่นนี้วะ โอ้นี่เด้หลังนึงยางเลยเดี๋ยว หันกลับมาเห็น บ่คือ ยามหลังนี้แล้วเขาก็สิไปพุ่นละเลาะออกไปทางนอกหมองละหลังสองหลังละครับบัดเนี่ย หลังนี้หลังสุดท้าย บ่ลันครับ ไปเลยครับเขาก็สิออกไปทางนอกพุ่นละ หมองละหลังสองหลังละครับบัดเนี่ย คันถือกระทายคันบ่ถือกระแล้วไป ใส่ไว้นี่หลังนึงถือบ่เนี่ย หลังนี้ก็บ่ถือครับ ไปรุ่นหลังต่อไป อู้นอยู่อีกไกลอยู่ นี่ละครับ บ่ถือครับหลังนี้ เหลืออีกสองหลังแล้วก็ไปอีกพูน <laughs> หมองละหลังสองหลัง นี่มันจังได บ่ลันอีกครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ที่เหลือก็มองละพูนครับออกไปทางนอกพุ่นละบัดเนี่ยเฮา ลั่นครับมึง หมดเจาะ รุ่นเดียวกันดีคือเก่า โอ้ยหนูมือนี่ สงสัยพ่อแม่เสร็จแล้ว บ่เหลือแล้วครับเสียนนักล่าหลายครับ โอ้หมดแดง เจาะ ไปครับบัดเนี่ยเขาก็ไปเบิ่งหมายต่อไป อย่ามาหลายหลังหรอบ่ถึกเลย <laughs> มาเบิ่งสองหลังสุดท้ายของเขาครับบัดเนี่ย สองหลังสุดท้ายเขา ได้การครับหลังแรก มีแต้มให้เห็นเลย แต่ว่าแต้มรุ่นเดียวกันคือเก่าครับ รุ่นกระดูกกรอบกรอบ เบื้องหลังสุดท้ายครับว่าเนี่ย หลังสุดท้ายลั่นบ่ลั่น เดี๋ยวไปเห็นแต่ไกลๆบ่ลั่นครับเบิ่ง ไปเบิ่งผลงานของเขาเลยครับบัดเนี่ยสำหรับมื้อนี้เนาะ ว่าเขาสิหมานบ่หมาน มีแต่รุ่นกระดูกกรอบๆแล้วครับมื้อนี้ มาสรุปผลงานการดักหนูของเขาสำหรับมื้อนี้ครับมื้อคืนนี้1 2 3มื้อคืนนี้ครับได้3แต้ม แต้มงามๆกระดูกกรอบๆแล้วครับเนี่ยเป็นหนูพุกหรือว่าหนูครัวเนาะครับ แล้วก็เป็นหนูทองขาวตัวนึงครับ มาเบิ้งรอบเศร้าของเขาเลยรอบเศร้าของเขา1 2 3 4 5 6 7 8ได้8แต้มครับรอบเศร้ามีรอบเศร้ากับมีรุ่นงามๆอยู่ตัวเดียวนี่แหละครับที่เหลือก็เป็นรุ่นกระดูกกรอบๆ นะครับเหลือแต่ลูกครับพ่อแม่จักไปทางใดสงสัยเสียนตอกเพิ่นมาสั้นไปกินหมดแล้วล่ะครับพ่อแม่เนาะก็เลยเหลือแต่ลูกน้อยเขาก็ได้แต่รุ่นนี้แหละครับสำหรับมื้อนี้เนาะก็ถือว่ามีความหมานถ้านับแต้มก็11แต้มครับมื้อนี้สำหรับความหมานของเขา11แต้ม เอาละครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้พี่น้องเขาเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่ากลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอให้เดินทางโดยปลอดภัยล่ะครับขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวกับครอบครัวของเขานะครับ สำหรับปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องเขาโชคดีพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสิ่งที่บ่ดีก็ให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่านะครับเฮงๆรวยๆเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานถูกลอตเตอรี่เป็นเศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทยในเร็ววันนี้เนาะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ